เป็น Jungle Coaster หนึ่ง ก็ค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมนะคะที่เราจะต้องแวะมานะคะ ซึ่งเราเล็งไว้ก็คือ Jungle Coaster นะคะ แต่ว่าชื่อเต็มๆของที่นี่ก็คือโป่งแยงอะไรสักอย่างหนึ่งปะเดี๋ยวเราจะไปดูข้างบนนะคะว่าชื่อเต็มคืออะไรเนาะทุกคนแค่ทางเข้าก็ Adventure แล้วนะคะไปไปดูกัน
เดี๋ยวจะให้ค่อยถ่ายรูปให้ก็ได้ แล้วก็หัวใจอยู่นะเว้ย จะได้กลับไปขายของไหมเนาะ ขึ้นดิโอ้ยจะได้กันเมื่อยแล้วอ้าปากแล้ว พันหนึ่งว่ะ
เหนื่อยอ่ะ แม่ไหวปะเนี่ย
ดูได้กลับไปขายของไหมเนาะ
ไหว
ตื่นด้วยจะได้ตื่น
แค่ห่วงรถอย่าไหลลงมา
อู้หน้ามืดเลยเดี๋ยวจะทำต้นสะเดาอยู่บ้านเราเลยแบบนี้นี่แหละ
ทุกคนเราไปต่อ เราขึ้นมาถึงแล้วนะคะ ทุกคนเราจะต้องมาซื้อตั๋วเพื่อจะเล่นเครื่องเล่นก่อนนะคะ ซึ่งเดี๋ยว สำนักงานขายน่าจะอยู่ข้างบนระวัง เราจะเล่น เราจะเล่น Jungle Coaster ทุกคนเห็นแล้ว ดูจำหน่ายบัตรเครื่องเล่นไปตามมาเลย
หาดูก่อนนะไม่พอเดินมาตา
ทุกอย่างเลยเหรอเธอ ตาย นั่งกลาง เอาคิดว่าฟ้านาทีเนี่ย ทุกคนคะนี่ค่ะเราจะต้องไปต่อคิวเพื่อซื้อโทเค็นก่อนนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือคนละร้อยห้าสิบอ่ะสองคนเราเล่น Jungle Coaster นะคะ ก็เป็นสามร้อยเราก็ต้องเอาโทเค็นไปยื่นข้างบนนะคะไป อุ้ยมีแบบว่ารูปถ่ายด้วยนะแบบใครเล่นมา โหคิวยาวมาก
อยู่บ้านอยู่บ้าน
ไม่นี่เบิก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 มันสี่ร้อยห้าสิบแล้วเขาก็คืนตังมาทั้งสี่ร้อยห้าสิบ ไอ้ร้านนี่แหละที่ที่เขาเล่นในนี้ เขารับคนละครึ่งด้วยเครื่องเล่นในนี้ ถึงจะเอาของน้องเล็กไปยิงให้น้องพีชถึงก็เลยเติมของน้องเล็กถึงตามไม่เป็นไปจะเติมถูกแล้วถามน้องผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าไม่ต้องใช้แบบคัดลอกก็ได้ สแกน สแกน คิว อาร์ code ก็ได้ถึงก็เลยทำสแกน คิว อาร์ code เติมไปสามร้อย ไม่ไหน ตรงไหนนะถึงไม่บอกมันถึงไม่เหมือนเดิม น้อยเหนียว
ไป เขาบอกว่าลดความเร็ว อันนี้ลดความเร็วนิดนึงลดความเร็วนิดนึงดึงไปข้างหลังนิดนึงดึงไปข้างหลังนิดนึง เฮ้ย ลองนั่งเลยนะ ลองนั่งเลย คนตู้นั้นใช่ไหมมีคนหนึ่งอ่ะ
เจ้าหน้าที่ที่อยู่บนนี้
เจ้าหน้าที่ใช่ไหมทุกคนดู
นี่
ทุกคนอยากจะบอกว่ามันมันได้ใจมากจริงๆเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
คนที่อยู่บนต้น
แนะนำว่าใครจะมาเที่ยวต้องใส่กางเกงมาแล้วทุกคน อ้ายกินช่วย
อันนั้นน่ะใช้
กินช่วยมันกินช่วยมัน
อันเขาใช้นั่นด้วย
ใช่มันต้องมีไม้
ไหม
อืม อันนี้คือจะเข้าที่จอดแล้วใช่ไหมคะ
อ่าหมดแล้วครับ
โอ้ ยไม่ได้ถ่ายตอนกรีดเห็นไหมล่ะ มันไม่น่ากลัวอะไรขนาดนั้นขนาดไม่น่ากลัวนะกรีดจะ <laughs> ปาเตกเลย เฮ้ยทุกคน ทุกคนดูสิ โอ้โห ดูทุกคนดูมันมันมาก นั่นอะ เฮ้ย
เดี๋ยวตอนจะลงน่ะพี่จะพยุงหลังให้ขึ้นขึ้นด้วยนะพยุงแขน
เฮ้ย ค่ะ โอ้ยทุกคน มันมี zipline ด้วยนะจริงๆแต่ว่าเราคือชุดเรามันไม่อำนวยแม้เราก็จะเล่นให้หมดเลยแหละจริง
ก็มาที่รถแล้วก็เปลี่ยนครับผม
ดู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  วู้เข้าไปแล้วทุกคนมันมันมากมันมันคุ้มมากจริงๆโอ้ย ทุกคนคือหลังจากที่เรามาเล่นนะคะคิวยาวมากแต่เขาบอกว่าตอนกลางตอนเย็นๆก็มีเปิดให้เล่นเหมือนเดิมนะแล้วก็ยิ่งสวยด้วยเพราะมีไฟด้วยว่างั้นนะคะ โอ้ยเจ็บคอ หิวข้าวแล้วไปกินข้าวกันดีกว่าไปดูดิมีอะไรกินบ้าง
ที่ลางานมานะ
โอ้น่าทานมากน่าทานมากบอกเลยสุกี้หมูกุ้ง อันนี้ข้าวผัดกุ้ง